สวัสดีครับ ผมสวนธนาฤทธิ์นิติทัศนาเกียรติครับ เป็นนักธุรกิจอินดีมครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาทำธุรกิจอินดีมแน่นอนครับ ผมเนี่ยเจอวิกฤตนะครับหลังชนฝาเลย วิกฤตในเรื่องของการเงินครับ ผมมีคุณแม่ที่อายุ หกสิบเจ็ด ปีนะครับที่ไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพหรือว่าสร้างรายได้ด้วยตัวเองนะผมมีลูกอีก สาม คนอยู่ในวัยเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ค่าเทอม ค่าเรียนพิเศษนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมต้องมีเงินที่มากกว่าเดิมนะครับต้องมีเงินมากกว่านี้ถึงจะดูแลบุคคลเหล่านี้ได้ แต่งานที่ผมทำเนี่ย รายรับมันไม่ไป cover กับรายจ่าย แต่ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ผมทำงานประจำผมมีสลิปคาร์บอนครับสลิปคาร์บอนที่สามารถไปทำธุรกรรมกับธนาคารได้ ผ่านทุกธนาคารเลยครับ ก็กู้หนี้ครับ กู้เงินจากธนาคารมาใช้กับครอบครัว ใช้ไปเรื่อยๆครับ ดินพอกหางหนูเป็นหนี้ครับ พอเป็นหนี้ปุ๊บเราก็มองหาโอกาสที่จะหาเงินสักก้อนมาปลดหนี้ตรงนี้ แต่เราก็ทำงานเนี่ยมันก็เดือนชนเดือนเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนแถมยังเป็นหนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ผมก็มองหาโอกาสหลาย ๆ โอกาสครับ เคยทำงานแบบไปขายของตามตลาดนัดนะไปเป็นลูกจ้างทำโอทีเพิ่มทำงานเพิ่มหลาย ๆ อย่างในวันที่ผมหยุด แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของการปลดหนี้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ แต่ถือว่าเป็นความโชคดีครับ ในวิกฤตมีโอกาสเสมอ ผมได้เจอรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขาแนะนำโอกาสหรือว่าโอกาสทางอินดีมให้ผมนี่แหละ จากการส่งคลิปวิดีโอมาแค่คลิปเดียวครับ ผมเข้าไปดูคลิปวิดีโอ ผมมองเห็นโอกาสการสร้างรายได้ในคลิปคลิปนี้ นะครับเข้าไปศึกษารายละเอียดปุ๊บเจอบริษัทเนี้ยชื่อบริษัทอินดีมเจ้าของคือคุณก้องอายุน้อยร้อยล้าน รุ่นพี่ผมนะครับมีคลิปสัมภาษณ์คุณก้องด้วยว่า คุณก้องครับ คุณก้องเปิดอินดีมมาเนี่ยเพื่ออะไรครับ คุณก้องบอกว่าผมเปิดอินดีมมาเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ ผมเปิดอินดีมมาเป็นธุรกิจที่ผมอยากขายสินค้าให้กับสมาชิก ให้กับประชาชน ให้กับผู้บริโภค ถ้าบุคคลเหล่านั้นมาบริโภคสินค้าในอินดีมเขาจะมีผลประโยชน์ตอบแทนกลับคืนไป แล้วธุรกิจนี้ถูกกฎหมายหรือเปล่าครับ รุ่นพี่ผมไปถามคุณก้องเห็นคุณก้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ย มีธุรกิจหลายตัวมากๆนะและธุรกิจแต่ละตัวผมดำเนินการเนี่ยในสังคมเนี่ยไปเยอะแยะมากมาย และตัวผมเองก็มีครอบครัว ผมไม่สามารถเปิดธุรกิจอะไรก็ตาม ที่มันผิดกฎหมายแม้แต่ข้อเดียวได้ มั่นใจได้เลยครับ พอคุณก้องบอกว่างั้นอ้าวคุณก้องมีครอบครัวนะ มีลูกที่ต้องดูแล มีคุณแม่ที่ต้องดูแล มีภรรยาที่ต้องดูแล ตัวเขาเองก็มีธุรกิจหลายตัว และชื่อเสียงเขาเนี่ยที่สะสมมามากกว่า สามสิบ ปีเนี่ยเขาไม่กล้าเอามาเสี่ยงกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายแน่นอน เลยมั่นใจว่าธุรกิจนี้ถูกกฎหมาย แถมคุณก็บอกว่าธุรกิจอินดีมเนี่ยจดสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะพอถูกกฎหมายแล้วทำไงดีล่ะ แล้วถูกกฎหมายแล้วจะมีรายได้ได้ไง แน่นอน ธุรกิจนี้นะครับ การสร้างรายได้ในธุรกิจนี้ เขามีสินค้ามาขายให้กับพวกเรา มีสินค้ามาขายให้กับผู้บริโภค การที่เราจะเข้ามาเอาสตุ้งสตางค์ในอินดีม เราเป็นผู้บริโภคเข้ามาครับ เป็นนักธุรกิจอินดีมนะครับ อินดีมบอกว่า คุณแค่ประชาสัมพันธ์ เป็นดาราให้เราได้ไหม บอกเรื่องราวดีๆ แบบนี้สู่สังคมได้ไหม ถ้าสังคมคุณมีคนมากกว่าสองคน คุณสามารถทำธุรกิจนี้ได้แล้วครับ เพราะอะไร วันนี้ครับ สังคมของพี่มีมากกว่าสองคนไหม ถ้ามีพี่ทำธุรกิจนี้ได้ แต่ถ้าไม่มี เอ้ย ยังบอกก่อนนะว่าพี่อาจจะไม่เหมาะก็ได้ แต่ผมเชื่อนะครับว่าพี่ๆเนี่ยก็จะมีคนที่พี่รัก พี่รู้จักสังคมของพี่ก็จะโอ้เยอะมากกว่าสองคนแล้วนะครับ วันนี้ครับ ประชาสัมพันธ์ออกไป เริ่มต้นกับคนแค่สองคนเท่านั้นครับ มีซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน ถ้าเราบริโภคสินค้าเข้ามาในแพ็กเกจไซส์เล็กหรือว่าไซส์ S นะครับ เริ่มต้นเนี่ย สามพัน กว่าบาท พี่สามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันวันละ ห้าพันสองร้อย นะครับ แต่ถ้าพี่บริโภคสินค้านะครับ มาไซส์ใหญ่เลยในบริษัท สองหมื่น กว่าบาท พี่สามารถสร้างรายได้สูงสุดต่อวันเนี่ยถึงวันละ สี่หมื่น บาท อยากกันนั้นเลย ตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นไซส์ L เข้ามา เพราะผมบอก เพราะผมรู้สึกว่าผมมีหนี้เยอะ ผมอยากปลดหนี้ได้ไว ผมอยากได้วันละ สี่หมื่น แต่ว่าพี่จะเป็นไซส์อะไร ไม่เป็นไรนะ อยู่ที่เงินในกระเป๋าพี่ อยู่ที่ดุลพินิจของพี่เลยแล้วกัน วันนี้ครับ เราประชาสัมพันธ์ออกไป เริ่มต้นกับซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน เป็นไซส์เล็กเข้ามา บริษัทบอกว่าให้พี่ค่าประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไซส์เล็กคู่ละ สี่ร้อย ถ้าเป็นไซส์ L เข้ามาล่ะ ให้คู่ละ สี่พัน บาทครับ มีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งได้ไป สี่ร้อย ถ้าเป็นไซส์ L มีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งให้ไป สี่พัน ครับ คู่ละ สี่พัน อ้าว แล้ว สี่หมื่น จะมายังไง แน่นอนครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้ เราส่งต่อคนสองคนของเรา สองคนของเราเนี่ย สังคมเขามีไหม มีนะครับ เขาไปบอกต่อแค่สองคนเหมือนกัน แต่ถ้าบอกต่อคนเดียวล่ะ ยัง ยังไม่จบ ขอสองคนแล้วกัน ในชีวิตนี้ขอแค่สองคนก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้ อ้าว มีซ้ายสองขวาสอง พี่ได้แล้วครับ นะ จาก สี่ร้อย เป็นอะไร เป็น แปดร้อย นะครับ จาก สี่พัน ไม่ได้เป็น แปดพัน แล้วถ้าเกิดมันเกิดภาพนี้ขึ้นล่ะครับ ซ้ายสิบคู่ ขวาสิบคู่เป็นไซส์ L ล่ะ แปดหมื่น บาทนะ ตามสคบกำหนด ไซส์ใหญ่สุด สองหมื่น กว่าบาทเนี่ย ได้ สี่หมื่น บาทต่อวัน เยอะแล้วนะ ผมว่าเยอะแล้วนะ แล้วมันคำนวณให้ทุกวันน่ะ ลึกไม่จำกัดชั้น องค์กรที่เกิดขึ้นทั้งหมดใต้สายงาน บริษัทคำนวณให้เราทุกวัน อ้าว ก็เท่ากับว่าถ้าได้วันละ สี่หมื่น เดือนเท่าไหร่ครับ เดือนละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท อ้าว แล้วถ้าเดือนละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเนี่ย พี่คิดว่าผมจะทุ่มเทกับงานงานนี้ไหม ผมทุ่มเทแน่นอน เพราะถ้าผมได้เดือนละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท และถ้าเกิดตัวพี่ๆเองได้เดือนละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ปัญหาที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ ที่บอกว่าปัญหาเงินไม่พอค่าใช้จ่าย พี่คิดว่าผมแก้ปัญหาได้ไหม แก้ได้ครับ และตัวพี่ล่ะ ถ้าพี่ได้แบบนี้พี่แก้ปัญหาพี่ได้ไหม ได้เหมือนกัน แล้ววันนี้ครับ และหลายคนบอกว่าแล้วงานงานนี้มันหยุดทำได้ไหม ผมอยากจะบอกว่างานงานนี้หยุดทำได้ รุ่นพี่ที่ทำมาก่อนเนี่ย หยุดทำตอนนี้ยังรับรายได้เดือนละล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ มันมีโบนัสอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้พี่ฟัง เป็นโบนัสจากการบริโภคสินค้าเท่านั้น องค์กรที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ จากสองคนที่ติดตัวเรามาลึกลงไปเนี่ยบริษัทจะนับให้เรา ยี่สิบ ชั้นครับหนึ่งแตกสองคูณลงไปเนี่ยผมคูณมาให้แล้ว นะครับคูณมาให้แล้วอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านคนพี่ สอง ล้านคนเนี่ยที่บริโภคสินค้า พี่จะได้จาก สอง ล้านคนเนี่ยลั่นขั้นต่ำเลยคือ ยี่สิบ บาท สูงสุดรหัสละ หนึ่งร้อย บาท อ้าวพี่เอา สอง ล้านคูณ ยี่สิบ ดิ ได้เท่าไหร่ ได้ สี่สิบ ล้าน อยากกันนั้นเลย สี่สิบ ล้านมันเวอร์ไปอะโค้ชสวน สี่สิบ ล้านมันมากเกินไปสำหรับผมมันเป็นไปไม่ได้หรอก เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าในระยะเวลา สี่ห้า เดือนของพี่มีองค์กรสัก หนึ่งพัน คน คูณไปดิครับ สูงสุดรหัสละ หนึ่งร้อย บาท เท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน บาท พี่ได้เดือนละ หนึ่งแสน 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 จากการใช้ระยะเวลาในการทำงานบริโภคสินค้า ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของ Indeem ไม่ต้องออกไปไหนเลยนะ สต็อกไม่ต้องมี ภาษีไม่ต้องทำ ลูกจ้างไม่ต้องจ้างนะครับ หน้าร้านไม่ต้องมี พี่แค่บริโภคสินค้าใช้เวลาแค่ ห้า นาทีครับ สินค้าของ Indeem ก็จะจัดส่งไปถึงหน้าบ้านของพี่เลย จัดส่งถึงหน้าบ้านของสมาชิกที่อยู่ใต้องค์กรพี่ทั้งหมดเลย เขาจะคำนวณให้พี่รหัสละ หนึ่งร้อย บาท เดือนละแสนได้ทุกเดือนพี่ และจะได้แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนองค์กรที่เกิดขึ้น หนึ่งแตกสองอ่ะมันจะมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ผ่านไปเดือนนี้พันคนเดือนหน้าอาจจะพันห้าร้อยคนก็ได้ ดีไหมครับแบบนี้ ดีมากๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ รายได้ข้อนี้พี่ต้องซื้อซ้ำเท่าไหร่อ่ะ แน่นอนครับ หลักพันครับ สูงสุดก็หลักพันครับ ไม่ถึงหมื่นบาทครับ แต่ถ้าเกิดพี่จ่ายไปสัก ห้าพัน บาท แล้วพี่กลับมาเดือนละแสนคุ้มไหม โคตรคุ้มเลย รายได้ข้อนี้จ่ายให้พี่ตลอดชีวิตแล้วก็ตลอดไป เปลี่ยนชีวิตได้ยังครับ พี่ต้องไปทำงานที่มันทำแล้วไม่มีความร่ำรวย ทั้งๆที่เราทำมาตลอดชีวิตแล้วมันยังไม่ได้ปลดล็อกตัวเราได้ และถ้าวันนี้ผมบอกพี่ว่าอินดีมสามารถทำให้พี่เป็นเหมือนผมได้ เป็นเหมือนรุ่นพี่ที่ทำมาก่อนได้ ผมจะช่วยพี่ได้นะ ถ้าพี่ตัดสินใจเริ่มเข้ามากับพวกเรา แต่ผมจะช่วยพี่ไม่ได้เลย ถ้าพี่ไม่เริ่ม เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่ทำงานสิบที่สิบปีก็ไปเลยครับ ทำงานถูกที่ปีเดียวเลยครับ นั่นก็คืออินดีม เตรียมตัวครับ เอกสารของพี่ไม่ต้องเอาอะไรมากครับ บัตรประชาชนใบสมัครเรามีให้นะครับ ยื่นเลยครับ ใครยื่นก่อนได้รหัสก่อนได้ทำงานก่อน แล้วพวกเราจะช่วยพี่มาสำเร็จด้วยกันครับสำหรับวันนี้ผมอยากจะฝากคำคมที่ว่า ถ้าวันนี้ตัวพี่เองเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต และถ้าวันมีคนยื่นความสำเร็จมาให้กับพี่ พี่จะรับไว้ไหม ผมสวนธนาฤทธิ์นิติทัศนาเกียรติ สวัสดีครับ